พี่ชายหนุ่มกะลาไหวตัวปิดเฟซบุ๊กหลังชาวเน็ตแห่จอดป้ายปมแซะน้องสะใภ้ เรียกได้ว่าหลังจากที่หนุ่มกะลานักร้องดัง ได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์จูนเพ็ญชุลีก็ได้โพสต์ภาพสวมกอดลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะตอบไม่หมดจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจ อะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมายเพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลา on air จริงๆแล้วค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวง และในเวลาต่อมาพี่ชายหนุ่มกะลานั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์แซะกลางเฟซบุ๊กจูนเพ็ญชุลี หลังน้องชายเตรียมหย่าว่าจากคนดีท่ามกลางชาวเน็ตที่เห็นแล้วทนไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าอยากเห็นหน้าพี่ชายจังบางทีมือที่สามก็มาในรูปแบบพ่อแม่พี่น้องนี่แหละและล่าสุดพี่ชายหนุ่มกะลานั้นก็ได้เคลื่อนไหวปิดเฟซบุ๊กแล้วหลังชาวเน็ตแห่จอดป้ายปมโผล่แซะน้องสะใภ้จูนเพ็ญชุลีโดยชาวเน็ตจำนวนมากหลังเรียกทัวร์ไปลงหน้าบ้านพี่ชายก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า หาไม่เจอแล้วอะเฟซจะแวะไปดูทวนสรุปปิดเฟซหนีไปละเฮ้อแม่จูนแม่ต้องเจอกับอะไรบ้างเนี้ยต้องเจ็บปวดขนาดไหนเห็นใจแม่จูนจังหายไปแล้วไม่เจอแล้วค่ะล่าสุดปิดเฟซแล้วไม่แน่นี่หว่า